อาหารอีสานเป็นอะไรที่กินได้ไม่เบื่อเลยนะครับ วันนี้พักเที่ยงเลี่ยงอาหารเดลิเวอรี่เราออกมานอกพื้นที่ครับ ที่นี่เลยร้านตาเหรียญฮะ เป็นครัวไทยสไตล์อีสานบริการอาหารแบบบ้านๆครับ ไม่ใช่ภัตตาคารหรูหรา หลังคามุงสังกะสีธรรมดา แต่สะอาดสะอ้านนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านกับครอบครัวเลยครับ พนักงานที่ร้านก็น่ารักนะครับ แนะนำเมนูต่างๆ ให้ลูกค้าอย่างใส่ใจเลยครับทุกคน ครัวตาเหรียญถือว่าเป็นร้านลับของเมืองอุดรเลยนะครับ เชื่อว่าทุกคนมาแล้วจะติดใจครับ เมนูเด็ดต้องจัดให้เลยนะครับ นี่เลยต้มปลาลาบปลานะครับ วันนี้สั่งก้อยหอย กุ้งแพตำแตง เนื้อแดดเดียวมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็มีแจ่วไส้ปลาหรือว่าแจ่วขี้ปลาด้วยผักนานาชนิดเลยครับทุกคน ตามสไตล์และธรรมเนียมเจ้าคุณปู่ครับต้องชิมน้ำซุปก่อนนะครับ มาครั้งใดประทับใจครั้งนั้นครับสดหวกหวกเลยพี่น้อง อันนี้ลาบปลานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลกลมกล่อมอร่อยมากครับทุกคน และพร้อมกับผักเนาะผักติ้วอะไรเงี้ยนะครับ ตามด้วยก้อยหอยแบบบ้านๆกรุบๆเลยครับทุกคนโหรสชาติที่โหยหานะครับ ต้มปลานี่ก็ไม่ใช่เอาก้างมาต้มน้ำซุปให้เรากินเพื่อซดเฉยๆนะฮะยังมีเนื้อเน้นๆเลยครับทุกคนตามด้วยเนื้อแดดเดียวแล้วก็กุ้งแพครับกรุบกรุบอร่อยกลมกล่อมมากเลยครับทุกคนใครอยากลิ้มลองรสชาติที่ครูนนท์การันตีก็ไปได้เลยนะครับ ครัวตาเหรียญที่นี่เลยรับประกันแน่นอนติดใจแท้ๆเด้อ